ไม่เป็นไรเดี๋ยวท่อนนี้เดี๋ยวตัดออกไปโอเค แล้วก็มีเรื่องของการไปใช้ประโยชน์ด้วยอายุสั้นโอเค แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียของ ที่แตกกิ่งเร็วนะคะก็คือการที่นำไปใช้ประโยชน์เนี่ยอายุของท่อนมันเนี่ยมันก็จะอายุสั้นลงอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เราก็ตัดได้น้อยอะบางทีอย่าง บางช่วงเกษตรกรอาจจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บ ข้ามแล้งไป2-3 เดือนเนี่ยถ้าต้นมันสั้นอย่างระยอง5เงี้ยครับ ง่ายๆเราจะเห็นเช่นระยอง5หรือ CMR ที่ ชาวบ้านรู้จักกันเนี่ยถ้ามันต้นสั้น จริงๆเนี่ยถ้าเป็นพันธุ์ระยอง9สมมติเนี่ยแม้แต่ เกษตรกรที่ส่งรูปเข้ามาเนี่ยจากระยองเนี่ย น้องศักดานะครับศักดาฟาร์มเอามาถามเพราะระยอง9เนี่ย
ค่ะ
ปกติถ้าเรารู้จักพันธุ์ระยอง9จะต้นสูงประมาณ 2-3 เมตรต้นสวย สีเหลือง ก็ได้ถามผมมาว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมมันแตกก็เกิดจากตรงนี้บางที ต้นติดกันเนี่ยบางต้นเนี่ยรากระบบรากมันจะ ชอนชัยไปได้เนี่ยมันก็จะหาอาหาร มันก็จะเจริญเติบโตได้เร็วมากบางต้นไปเจอแผ่น คือถึงเราจะไถลึกจริงแต่ว่าบางทีเนี่ยการไถลึกกับการระเบิดดินดานเนี่ยมัน ประโยชน์มันคนละเรื่องกันนะครับคือ ทำไมผมถึงต้องให้ ระเบิดดินดานเพราะว่าการแทรกซึมน้ำลงไปเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์แล้วก็ ทำให้ดินเนี่ยเก็บกักน้ำได้ดีคือถ้าเราไถลึกจริงแต่ว่าบางทีการอุ้มน้ำอะไรพวกนี้ มันจะคนละอย่างกันตอนนี้
ค่ะ
พอ ต้นที่เราปลูกเนี่ยส่วนใหญ่คืออย่างเป็นยกตัวอย่างอย่าง พันธุ์ต่างๆที่ออกมาเนี่ยเกษตรกรก็ต้องการจัดการง่ายเพราะต้นมันสวยอย่าง
ค่ะ
ยกตัวอย่างระยอง72เนี่ยหรือ81เนี่ยขนตางอนเนี่ยต้นมันจะสวยใครๆก็อยากมาทำงานเพราะว่ามันตัดง่ายอะไรง่ายแต่ตอนนี้
อืม อืม
มันก็เป็นดาบสองคมคือถ้าต้นสวยถ้าการบำรุงดินไม่ดีเนี่ย มันตอน 6-7 เดือนไปแล้วเนี่ยปกติเนี่ยเราจะรอเก็บเกี่ยวแล้ว เราก็จะมา ต้องมาเข้ามาทำหญ้าอีกรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าการ
อืม
ที่มันแตกกิ่งเร็วเงี้ย มันก็ช่วยคุมหญ้าได้ดีแต่ว่าแต่เกษตรกรไม่มีใครชอบหรอกครับว่ามัน แตกกิ่งเร็วนะครับเดี๋ยวจะเห็นว่า แตกง่ามออกมาเนี่ยพอขึ้นลงมาประมาณสัก 50-60 เซนเนี่ยแล้วมันแตกเลยเงี้ยซึ่ง
ค่ะ เนี่ยเหมือนในรูปที่เราใส่เอาไว้ตรงเนี้ยนะคะ
ใช่ ครับพอบางต้นเนี่ยมันต้นสวยเราเดินไปเนี่ย เวลาเราเข้าไปฉีดยาฉีดอะไรมันจะง่ายเพราะว่ามันเข้าไปทำงานเนี่ย
อืม
แล้วจ้างคนงานต่างๆมามันก็จะสะดวกเพราะว่าใครๆก็อยากทำงานครับผม
อืม ค่ะ อ๋อ นี่ก็คือผลเสียจากการที่ มันเนี่ยมันแตกกิ่งเร็วนะคะ แล้วมันมีวิธีการแก้ไขอะไรไหมคะ หรือว่าเราก็แค่ปรับปรุงดินเฉย
ครับก็ ปรับปรุงดินตามแนวทางนะครับที่ผมได้ เชิญชวนแล้วก็ได้ นำเสนอในหลายๆสื่อตอนนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี้ยเมื่อวานเนี้ยเกษตรกรหลายท่านที่ ส่งรูปส่งวิดีโอเข้ามาขอบคุณที่มันเนี่ย ซึ่งทำมาประมาณ 15-20 ปีไม่เคยงามแบบนี้เลยอะไรเงี้ยก็เกิดจากการที่ผมได้เชิญชวนนะครับในเรื่องของการระเบิดดินดานการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้มีปริมาณที่มากเพียงพอนะครับใช้ท่อนพันธุ์ที่มันเหมาะสมเนี่ยมันคือซึ่งตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
พอมันได้ระยะที่เหมาะสมการใส่ปุ๋ยการปรับสภาพดินเนี่ย พอ pH ของดินเนี่ยมันอยู่ประมาณ 6.5 ถึง 7 เนี่ยการที่เราใส่ปุ๋ยลงไปมันสามารถดูดธาตุอาหารไปใช้ได้เนี่ยมันไม่เกิด กระทบแรงหรือว่าถึง กระทบแรงเราใส่ยิปซัมมาไปการอุ้มความชื้นเกิดจากการที่เราระเบิดดินดานเนี่ย น้ำจากใต้ดินก็จะระเหยขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้ มันของเราเนี่ย สามารถเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ที่ปัญหาเนี่ยคืออย่างเกษตรกร
ค่ะ
ที่หลายๆคนที่ยกตัวอย่างเนี่ยโซนด่านขุนทดเนี่ยเยอะมากเอาง่ายๆ หรือว่าชายเขา หลายๆคนก็จะเห็นอย่าง วังทองแถว วังนกนางแอ่นทั้งนี้ที่มันอยู่ที่ลาดชันเนี่ยเกิดการชะล้าง นานๆเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมดินอย่างเงี้ยต้นมันมันจะแตกเร็ว ซึ่ง มันปัญหาคือเวลาเราจะเก็บท่อนพันธุ์ไว้เนี่ยมันค่อนข้างจะ
ยากลำบาก
ลำบากครับคือเราตัดเนี่ย แทนที่เราตัดระยอง72ตัดทีเดียว ตัด2ทีตัดโคนตัดปลายแล้วก็วาง แต่ถ้ามันแตกกิ่งเนี่ยฟันแล้วฟันอีกครับผม
ก็ต้อง ทำ 3-4รอบอย่างนี้
ครับแล้วเผลอๆไม่ได้ต้นพันธุ์อีกเพราะว่า
อ่า อ๋อ
ไอ้ที่แตกไปเป็นกิ่งก็จะเล็กไปอีกต้นที่เป็นลำต้นก็สั้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม ค่ะ
โดย คนทำมันแล้วเนี่ย คงไม่ต้องการต้นมันที่แตกกิ่ง
อืม
มาก ครับคือไม่ใช่แตกกิ่งแบบ
อืม
คือถ้าแตกกิ่งจากล่างลงไปเนี่ย 2-3 กิ่งไม่เป็นไรแต่ว่า คือหมายถึงเราโตขึ้นมาสัก60แล้วแตกกิ่งอย่างเงี้ย มันทำงานลำบาก นะครับ
ค่ะ โอเค วันนี้เราก็ พูดไปครบทุกหัวข้อแล้วเกี่ยวกับการแตกกิ่งของมันนะคะ ถ้าใครมีปัญหาแบบนี้ก็ส่งเข้ามาได้หรือว่า ใครอยากให้ตอบคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องการแตกกิ่งของมันอีกก็สามารถส่งเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ช่องทางการติดต่อของเรามี Facebook แล้วก็เป็นเพจนะคะ เป็นกลุ่มก็สามารถขอเข้าร่วมกลุ่มได้ แล้วก็ติดตามทาง YouTube ตรงนี้ได้เลยค่ะ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม